สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาดูนะคะ ระหว่างพี่ใบเตยนะคะ กับน้องพลอยของเรานะคะ ซึ่งเป็นคู่วัดคู่เหวี่ยงกันนะคะ พี่น้องคะ มาชมเลยค่ะว่าคู่นี้จะเป็นยังไงกันนะคะ มาชมความดื้อความก๋ากั่นของน้องพลอยกันเลยจ้า ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะทุกคนค่ะ น้องพลอยก็สู้ไม่ถอย พี่ใบเตยก็ไม่ยอมสักทีนะคะ ถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวนี่ได้หลายแผลเลยนะคะทุกคน <laughs> แมวบ้านใครเป็นเหมือนแมวบ้านนี้บ้างคะ มีแมวบ้านใครดื้อเหมือนแมวบ้านนี้บ้าง เม้นมาบอกกันหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ สุดๆเลยค่ะ ความที่ไม่ยอม เกาะเหนียวแน่นมาก <laughs> มีลูกจ้องโจมตีนะคะทุกคน มีลูกจ้องนะคะ ลูกตีลังกานี่นางชำนาญมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำความน่ารักของน้องพลอยนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอฝากคลิปไว้กับน้องพลอยกันเลยจ้า